มีอะไรนะ
คือผมมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่สองคนนะฮะ
ขอกินด้วยได้ไหม
เรื่องอะไรคะ เรื่องกับข้าวแบบนี้ไง คือว่าเรื่องนี้ผมยังไม่อยากบอก
ขอกินด้วย ขอกินด้วยนะ อ่ะกินได้กินได้ น่ากินจังเลยขอกินด้วยได้ไหม เออ
ผมก็แค่สงสัยเฉย
โอ้น่ากินจังเลย ขอกินด้วยได้ไหม โอ้ กินได้กินได้กินได้ โอ้ยโหดจริงๆ
ๆผมกับเจ้าสายเลยคิดว่าถ้าเป็นผู้ชายแท้ๆเขาจะไม่มีทางถ่ายรูปกันแบบนี้แน่นอน วันนี้ มาเราป่วย พี่เขาก็ยิ่งอกหักล่ะเพราะจากผู้ชาย ถ้ามาแต่งงานกับพี่ก้อง ทั้งคู่มา
เฮ้ย
ไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย